กินข้าวเด้อค่ะพี่น้อง ซุปดอกสังคือเก่า ปานนี้ว่าสิได้ปลามาห่อ มาห่อมันคือหวาน อันบ่แม่นผักสลัดอันนี้เนาะ
แม่น
มันคือรสชาติหวานนะ มันคือจั่งเห็นซุมเพิ่นยายนวลลงไป
อืม
เพิ่นได้กินบ่มัน
หือ
เพิ่นได้กินปลาอยู่บ่
มาบุญไปแล้ว
เอาแล้วลงไปอยู่เลย
บ่
เอาเจ้าบ่เห็นแล้วสมอ
อืม
เอา บ่เห็นกันจังไดคือจั่งเขาลงไปเขายศอยู่มัน
อืมอยู่ พอแล้วนวลบ่
อืม
เออเห็นก็รู้บ่
อืม พ่อใหญ่นวล ได้กินบ่ล่ะ
อืม
ข้าวเหนียว เด้อพี่น้องเด้อกินซุปดอกสัง ซุปใส่งา มีมีหัวหอยใส่นำ กับผักสลัด อืม เขาเอิ้นผักสลัดแก้ว ยังว่ารสชาติมันหวาน มื้อนี้วันจันทร์ แม่นบ่
ใช่
มันวันอังคารใช่บ่
จังหวะ
ลงมื้อ มันวันหยัง
มันขาด
ต้องข้างครับเป็นหน่วยวันข้างวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวัน วันพุธ วันที่หนึ่ง วันพฤหัส วันที่สองวันศุกร์ ยังว่าวันเสาร์ เอาผักอันนี้หวาน
ผักก็เหี่ยว
เนี่ยอันนึงมันแก่
ไก่กินให้
หึ
ไก่กินผัก
อืม มันหวาน มันคนละแนวเนาะเขาผักสลัดเนาะ
อืม
พอกินไปสักดีจ้ะ รสชาติมันดี ก็เจ้าปลูกอันแบบใส่อันนี้เนี่ย
อืม
ใส่ถาด
โอ้
ไม่ปลูกโรงเรียน ปลูก ผักออร์แกนิก หลายพออยู่ตัว
อืม
ลองฟังว่า
อะไร
มือลงไปหน่อยขึ้นมายาก
ปืนก็คุณหน่อย
<laughs> มาเธอยังแอบแอบ เป็นจงหัว ต้องพักอันนี้แสบอยู่เนี่ย
หัวหอย
หึ
แซ่บเนาะ
อืม
หัวหอย
เขาเจ้าบ่เปลี่ยนโครงสร้างมันใหม่หรือบ่ มันเอ็นเอ็งเข็งบ่ น้ำคือสิไหล ผักหวานหวานพี่น้อง ซื้อมาจะไปงาน เว้นผักสลัดธรรมดาบ่แม่น กินกับป่นเข้ากันขนาด หวาน <coughs> ซุปดอกสานใส่หัวหอย มาได้พี่น้อง
ผมอยู่แล้ว
เนี่ยผมบอก นี่ได้ยอมยอมยอมกระลังอะไร
เสียง
เครื่องรถไว้แล้ว เสียงกินอ่ะ โทรศัพท์อันแบตยังอยู่บ่ละอยู่ ไปลืมไว้หัว
อืม
ค่ะที่โทรศัพท์บ่เสียเนาะ ความมีขอเราลืม เราลืมโทรศัพท์ไปหัว <laughs> ค่ะอยู่เขาเจ้าบ่รักก่อน แซ่บหลายพี่น้อง ซุปดอกสัง ย้อนแต่บ่อิ่มซุปบักหลาย เออกินเที่ยงอยู่ <coughs> เจ้าผักหวานแห้ง ไปงานผู้เฒ่ามาขายเลยซื้อซอยเขาเจ้า อยู่อำเภอโขงเจียม เขาจะว่า ผักปลูกปลอดสาร แซ่บอยู่พี่น้อง อิ่มนะ กินไปกินมาก็อิ่มสามีก็อิ่มก่อน <laughs> กินกับบ่เบิดดอกพี่น้อง ซุปหลายโพด ไปได้กินเที่ยง แซ่บๆ กินข้าวแล้วก็สิ ขอลาไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันแซ่บผักเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ